เฮ้ยกระจกวิทยาแชท
สวัสดีครับ
ทำไมท่ายืนทุกคนเป็นอย่างนั้นนะ
สวัสดีครับทุกคน เออ
ทำไมทุกคน
<laughs> กูเหมือนคนเด็กอวดดีอะ
ทำไมทำไมท่ายืนกูเหมือนครูฝึกวะไอ้เหี้ย
<laughs> เหมือนที่วายเลย
ทำไมท่าผมเป็นเงี้ย หน้าหน้าผมแม่งโคตรบอกไอ้เออแล้วหน้าก็เอออยู่แล้วอะ หน้ายืนเอออะเออแล้ว
อุ้ย
ใครเขาลื่นอะ
เฮ้ยติดพิษติดพิษกูติดพิษกูติดพิษ
เอา ไอ้เหี้ยไม่
ไอ้เหี้ย
ไม่หยิบไปกับพุนทำไมเราโอ้เพื่อน ทีนี้เราก็ถึงขั้นต้องปีนแล้วสินะ เฮ้ยเป็นมะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวจำเป็นหรือเปล่าเอ้ย
ก็เป็นดิ
อาหารของพวกเรา
เราต้องขึ้นไปถึงข้างบนให้ได้นะครับนี่
รถคือทางไหนอะ
อ่า เออ
นะคุณนี่ไม่ต้องกดคลิกขวาแล้วมั้ง ผมต้องทำยังไง นี่เหรอ
มันจับยังไงวะ
มันจับไงอ่ะ เออ
เพราะงี้ไงเราถึงต้องอ่านไกด์บุ๊กป่ะ
ใครผมก็ต่อรออยู่นะ รอดีๆ Helping Hand กดกด E เหรอไม่รู้อ่ะ โอ้ โอ้โอ้เจ็บโอ้
เสียงไม่อย่างเฮียเลยฮู
เฮ้ยเราไม่รอกูเซ็น
ฮู
ผมตกอ่ะผม
อ่ะ
เนี่ยผมมาแล้วเนี่ย
เจ็บอ่ะ ผมเจ็บ เฮ้ย
เอ อ
เฮ้ย
ผมมันจับมือได้เออช่วยกันได้ช่วยกันได้โอ้โห
เออเรา
อะไรก็ได้
โอ้ยตรงตรงนี้ไม่น่าดีนะ
ทำไมอ่ะ
ออกไปอีกทีคือหน้าผา Help
โอ้ย
ใคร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 ง่ายไปอยู่เนี้ยเนี่ย เนี่ย
เฮ้ยคุณนิกคุณนิกคุณนิก โอ้ยเจ็บอ่ะ
ตัวได้ไม่ได้วะ
คุณนิกช่วยกูก่อน
เชดทำงานเป็นทีมโอ้ my god นี่แหละความใฝ่ฝัน
แอลกอฮอลิกมีจริง
เชี่ย ลืมไปเลยเนี่ยว่าเคาน์เตอร์คืออะไร กูไม่ลืมแล้ว
ไอ้ชี้
กู
มามาอยู่กับ
<laughs> ตกใจหมด
มาละแสละแสละ
เฮ้ย topic day สาม
Holy fuck
Holy shit
ไม่เป็นไรเว้ยความความฝันของพวกเราคือแกนไลน์ตรงนั้นไงป่าพวกเราลุยกันเถอะ
มันมีกระเป๋าอยู่ข้างล่างเหรอโดดลงไปเลย
เฮ้ยจัวไอ้เหี้ยกูจะโดดโดดไปไม่ได้กู
เอ
Oh
โดนตาย
อ
no
อ้าว
อย่าโดดเลย นะมันเจ็บ
No, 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 no.
อย่าโดดมันเจ็บ
มันเจ็บ เฮ้ยทำได้อยู่ทำได้อยู่เราต้องจับเออปล่อยจับ เออปล่อยจับ จ้า พี่เซน
โอ้เบคอนไม่ได้ยินเสียงอะครับมึง
พี่เซน
เออ
ยังอยู่อ้า
อยู่เหรอทำไมเสียงมันเจ็บจังเลย อ้าว
นี่ไงกูบอกเจ็บไอ้เหี้ย
มึงอยากไปมึงอยากไปโดนไอ้เฮียตบไอ้เฮียอะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรอะอะไรอะ
ยังยังยัง ผมมี stamina น้อยมากเลยพี่เซน พี่เซน อ้า อ้า สัตว์เอ้ยกูไม่ได้โดนพิษเลยเย็ดแม่
หย่อนเชือกลงมา
อย่าเชื่อลงมาด้วยครับ
มันจะหมด stamina มันจะหมด อย่า อย่าเอาไอ้เหี้ยมันตายได้เลยเนี่ยกู ไอ้เหี้ย stamina จะหมดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งล่วงอย่างเหี้ยเลย แม่งแบบโอ้
มึงโล่งมันเจ็บหนักมากนะเนี่ย ไอ้เหี้ยบนนั้นไม่งถ้าเราไต่ขึ้นไปอ่ะเราก็จะไปเจออีกหนึ่งตุ่มสิวไอ้เหี้ย
กูมันทาซาน เดคอมีทาซาน
ไปไม่ได้อ่ะนี่มันรักษา ไอ้นี่
กูว่า ลงไปที่อื่นดู
ขึ้นไป
แม่งตก แม่งตกอย่างกับเป็นฝนเลยสัตว์ เอา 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 เฮ้ยแกล้งเล่นแกล้งเล่น เอา
เหี้ยเบคอนส่งมือมา
เออเออ
เอา
เออ เออ โอเค
อยู่นี่ ใครอยู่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 
ทรหด ทรหดจังวะ
ผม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 
ไอ้เหี้ยทรหดจัง
ตุ้ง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 ไปแล้วไปแล้วคึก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 แล้วคึกแล้วเมาน้ำตาลเมาน้ำตาลตุ้ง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 อ่ะไม่เมาแล้วโอ้แย่แล้วชูการ์รัสผมง่วงผมง่วงผมผมเป็นชูการ์รัสผมผมผมกินน้ำตาลมากเกินไปผมง่วงผมง่วงง่วงครับ ง่วงง่วงเออ เออแม่ง แม่งค่าค่า
โอ้
stamina ลดไปเกือบครึ่งหนึ่งเพราะกินน้ำตาลเมื่อกี้
<laughs> อย่าเลียเยอะนะที่หลังอ่ะ
อุ้ยชอบเลียด้วยดิ
เออ ฮัลโหลแป๊บนึงแป๊บนึง แรง พวกกูอยู่นี่
เลี้ยงไปอีกทางเหรอ
เดินไปอีกทางหนึ่ง
อ๋อไปทางนึงเขาบอกไป
เส้นทางที่กูเลือกเดิน
<laughs> ทางที่กูเลิกเดิน
ไม่เหมือนคนทั่วไป
<laughs> มันเสียงสะท้อนมาจากไกล
ยังโอ motherfucker
ของเดินเด็กเด็ก
จับ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่หิววะพี่หิววะผมไม่หิวอะ
โอเคโอเคโอเค
กูตาย
เอ้า
เฮล
เอา
เอ้า
เอาเอาคมไฟเอาคมไฟมาเอาคมไฟมา
อะไรนะ อะไรนะอะไรนะ อะไรนะเฮ้ยมันมันมันปล่อยตัวจากตรงนี้ยังไงโอ้โห เดี๋ยวผมดับโคมไฟมาให้นะ
ต่อมาต่อมา
นี่ครับดับไปแล้ว พี่เล้งอ่ะ
โอ้ย
ลงขึ้นมาใหม่เนี่ย ต้องลงทุน กูต้องลงทุนขนาดไหนวะเนี่ยกูต้องอ้า
ลงทุนเลย
อ้า กูจับแพนิคจับ
ใส่ ไปครับใส่มีแล้วเดี๋ยว
ยัง ยังเล้งมาแล้ว
ผีหลอก ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกไว้ครับ เฮ้ยไปยังไงอ่ะ อ้าว
<laughs>
ตายหรือเปล่า ไอ้นี่
ไอ้เนี่ย คุณนี่
ตายหมดเลย
ยัง
คุณนี่
ยังกูยังอยู่กูยังอยู่
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ยังอยู่
โอเคโอเค
โอ้ย ไอ้เหี้ย ระเบิดไม่ให้ซุ่มให้เสียงกูเลย
มึงเห็นเชือกวะเห็นเชือกวะ
เห็นไรเห็นละเฮ้ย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  stamina กูจะหมดไอ้เหี้ยเมื่อกี้กู เปลี่ยนปุ๊เอ๊ะถ้าเกิดกูปีนี่คือความใฝ่ฝันกูได้หายดับสูญ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูกระโดดพลาดเป็นไปได้
เฮ้ยไหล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 
เป็นแล้วว่าป้อยชาย
เฮีย
อ้า อ้า
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ฮ่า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 
ต้องไปให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้
โอ้สปีดรันกันเลยดีกว่า
พวกเรารู้ดีแล้วใช่ไหมว่าเราจะไปยังไงครับ
อืมใช่รู้
ใช่ไหมครับ
งูฮะ
ดีแล้ว
ใช่ไหมครับโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่ง
อืมฮ่าแล้ว
แจ็คโลบอกกันรู้หมดแล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง
แกงเราบอกพวกเรารู้หมด
เพราะว่าเราขึ้นตรงนี้มาสามสามสองรอบแล้วไม่ไม่ไม่มีดีเลยเลย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เกือบผ่านนะผมไม่กินเห็ดนะแต่ผ่านแต่ซ้ำนะ
ใช่ถ้าเกิดไม่กินเห็ดอะนะ พูดไปงั้นแหละ
เพราะคนมันหิวอ่ะ
โทษ <laughs> เอา <laughs> โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้
แหมตัวเองตายก่อนไม่ต้องพูด เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เวลเวลเวล เวลเวลเวล
กูแค่ระแวงไอ้ที่ระเบิดเนี่ย
อันนี้กินได้ปะเนี่ย
ไม่มีอะไรระแวงแล้วก็ระเบิดแล้วเนี่ยดูแม่งวางดิ <laughs> คือแบบไปตัวขึ้นบินอะ
อืม เดี๋ยวผมไปชูเนี่ยรอดอยู่ชัวร์
ไม่ติด
อยู่ฮึบ
สีม่วงกินได้
เนี่ย เนี่ย เนี่
อ๋อ
ย โอ้
โอ้ย
ชอบเลย
ตกใจหมดเลย ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดไอ้ แม่มาไม่ซุ่มให้เสียงเลยกูกำลังล็อกอินอยู่เลย
อืมโอ้
ต้องนำพาเราสู่
โรบอกโรบู
โอ้ยเฮียมันใช้ stamina เยอะนะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เหี้ย
ข้างขวามัน
ไม่เยอะ
แล้วมึง
ถ้าอันถ้าอันขวามันจะมีจุดให้พักแต่
เราดูระเบิดดิ
โอ้
ว่าระเบิดจะเป็นกองเลย
ไอ้ยังไม่มีให้เลือก
เอางี้เลือกระหว่างตายกับตาย แม่งแค่นั้นเลยเฮ้ยพี่
ซ้าย ซ้ายกับขวา
เฮียซ้าย
ซ้ายพี่
มึงจะเลือก
ซ้ายพี่มีกระเป๋า
ซ้าย
อะไร
เอาไว้กระเป๋า
ซ้าย
อาจจะเป็นตัวพี่เกม
โอ้ย
สรุปลื่นตกตายฝนตก
เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ไม่ของจริงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วไอ้ไอ้เดียว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เชี่ยกู
โอ้ย
อยู่อะไร
ของอร่อย
สกูบี้สแน็คไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เห็นปองคนมา
ว้าว
อย่าไหลตกมาตอนนี้นะ
Let's go!
รอแล้วว่า yes go
Why? Yes! Oh my god! ไม่เป็นไรเว้ย เราเรารู้วิธีแล้วเรารู้วิธีเรามีวิธีเฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้ โอ้
อุ้ยอุ้ยหนาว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 
โยโอ้
หนาว
โอ้
หนาวมาก
เราต้องเราต้องใช้โคมไฟแต่กูไม่มีโคมไฟเลยไอ้
หนาวสุดๆ
เฮ้ยหลบได้หลบได้หลบได้
ชิบหายแล้ว
ต้องหลบต้องหลบต้องหลบต้องไม่โดนต้องโดนกินหิมะ
หลบได้
โอ้ กอดกันไว้ทุกคนกอดกันไว้
กอดกันไว้กอดกันไว้ทุกคนกอดกันไว้
กอดกันไว้ทุกคนกอดกันไว้
กอดกันไว้ กอดกันไว้กอดกันไว้
กอดกันไว้ทุกคน
กูกูลอยกูลอย
กอดกัน กอดกันกอดกัน
กอดกัน
กอดกันไว้กอด
กอดกันไว้กอด
กอดกัน
กันไว้
กันไว้
เฮ้ย
กอดกันไว้กอด
กอดกันไว้
อย่าอย่า
กันไว้
มันหายแล้วหายหมดแล้ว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 
อย่าอย่า ไปทุกคนไป
อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
โอ้ยเหี้ยเจ็บอีกแล้ว
กระเป๋า โอ้
เฮ้ยยังมีความหวังอยู่อ่ะ
เฮ้ยพี่เล้งพี่เล้ง
อืม
โอ้ no
กูว่าครั้งนี้ทรหดว่ะอ่า
อื ม
จะค่อยจะค่อย
คือหาหาไอ้ผลสีส้มอ่ะด้านทางอ่ะ
คือขอผ่านจากนรกกลุ่มนี้ให้ได้ก่อนแม่ง
มันจะนี่ได้ มันแล้วมัน
ไปซื้อมานะทุกคน ใครมันเปิดมาได้เดินโพนี่ให้กูฟังเนี่ย
พวกนายดูตั้งใจกันมากเลยนะเนี่ยสุดยอดครับผมเป็นกำลังใจ
แน่นอน
ไอ้เหี้ย
โอเค yes sir
เหมือนฟุตบอลเลย
กูรอด เมื่อไหร่ผีจะเอาอะไรกูสักทีเดียว เออมีคิดดังไปหน่อยโทษที
Yes
Yes!
เย้
Woohoo! Yeah! Yeah! <laughs> อ่า
Yes
Let's go!
Yes sir.
ได้ achievement แบบไม่ต้องทำเพี้ยอะไร <laughs> คนก็ทำให้หมดเลย
ไอ้ไอ้ลูกนี้น่าจะพอกินได้แล้วมันสุ่มอ่ะผมว่าโอ้
โอ้โห
โห
โอ้โห
โอ้โห Yo
ว้าว
let's go
ว้าว
แล้วอ่ะ
ว้าว
ว้าว
What the
แต่กันร้อนมันเป็นเหล็กมันเป็นเหล็กมันเก็บความ
โอ้ร้อน
อ่
ร้อน
ร้อน
าอ่าอ่า
อ้าวข้าเกลียดท่าน
อ่า
ข้าเกลียดท่าน ตอนนี้ข้าอยู่สูงกว่าแล้ว
อ๋อเจ็บ
อย่าไม่ร้องอนาคิ
อนาคิน โอ
โอเค
้ไม่ นี่ชิน
โอเคหนึ่งสอง
เอ่อ
ฮึบโอ้
พี่ว่าไปตรงเนี้ยไป
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ข้าเกลียดท่าน
ร้อนข้าร้อนมากเลยท่านเลย
ข้าร้อนมากข้าร้อนมาก
โอ้ ร้อนร้อนผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมจะเป็นลม
ขึ้นมาขึ้น
สวยดิกสวย ไอ้ดิกกำลังแบกให้เราอยู่
ฮึบ
ออกขวาเอ้ยปลาครัวขวาน่าง่ายกว่ามั้งขวาออกขวาน่ะเห็นหินหินใหญ่ขวาว่าน่าง่ายกว่ามั้ง
เห็นเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่โอเคโอเค ขอวางฮึบ มึงเห็นปะ
อีกนิดเดียวไอ้นี่อีกแค่นิดเดียว
มึงเห็นนั่นปะ
ไอ้นี่อีกแค่นิดเดียว
มึงเห็นนั่นใช่ปะมึงเห็นนั่นใช่ปะ
เห็นแล้วเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว เชี่ยเราต้อง
อุ้ยโอ้
เราต้องเราต้องไต่โซ่เชิญโชว์ก่อนดิ ไอ้เหี้ยเราต้องแบบไต่โซ่เชิญโชคอะ
ไม่ไม่ไม่มันมีสองทางเว้ยคือเราจะไต่โซ่เผชิญโชคกับไต่โซ่ไปทางด้านซ้าย
มือโซ่นั้นกับโซ่นี้มันก็เหมือนกันนะมึงเห็นปะ
เอ๊ะแต่ว่าเรายังมีอีกทางหนึ่งว่ะเราลองคิดดูดีๆก่อน มองจากที่สูง
เออว่าเราถ้าเราเราไต่ขวาไปเรื่อยๆอีกหน่อยก็น่าจะได้อยู่อะ
ลองมองจากที่สูงดูก่อนมองจากคิดการไกลก่อน
ลองเออ
คิดกัน
เฮ้ย
ไม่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 กูคิดการไกลอยู่ โอ้ no
มีแค่ทางเดียวเท่านั้นเหรอ
โอเคมันจะมีช่วงทางที่มันร้อนโอเค โอเค
เยอะเยอะเอาเลยมากินข้าวให้กินแหวกวะเนี่ย
ความหวัง
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ร้อนเลย
ข้างหน้ามีตึกอะไรไม่รู้อ่ะ
ไปเลยดิไอ้โซ่ ออกขวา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  ขวาเอาขวา
Yes yes
yes ไอ้
yes
เราทำได้ เฮียเราทำได้เราทำได้ เราทำได้
เออ อะไรขนาดนั้น
เราทำได้เราทำได้
โอ้โหรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วว่ามันคืออะไร รู้แล้ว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 ว่าคนนิกร้องอะไรขนาดนั้น เข้าใจแล้วคนนิก เข้าใจคนนิกดีแล้ว
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ไม่โคตรทรมานเลย
เฮ้ยรอรอลาวาลงก่อนมามันร้อนนะ
เอาเลยไหม
มันร้อนมากนะ
แม่เลยร้องชิบหายโอ้ โอ้ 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 แม่
เหี้ยชุบ โอ้ยกล่องเยอะจัดเลยวะ
อย่าเพิ่งเอากองชุบผมฉันก่อน
ก่อน ก่อน
ชุบฉันก่อนครับชุบฉันก่อนครับ
ชุบก่อน
ก่อนอื่นเลย โอ้
yes
โอ้
ไปยังไง ไปยังไง
Thank you
ไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ย
เว้ย เว้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยมันไม่มีมันมันมันไม่มีที่
เสียงไม่อยากเคาะ
checkpoint เลยอะตรงเนี้ย
เออว่ะ
ไม่มี
เฮ้ยมีอยู่
มันได้อยู่ในตรงผมได้อยู่ มันได้ก็แย่แล้ว เว้ย Better love than I love you เว้ย
กูตายเลยไอ้สัตว์
ผมก็แค่อยากมีชีวิตเองอะ โอ้โห โอ้ยกับพี่เคน โอ้ย เอา ร้อนร้อนร้อน
เฮ้ย
โอ้ย ทำไงดีเนี่ย
พี่เซน เห็นไปทางเห็นข้างหน้าไหมทางข้างหน้าขึ้นได้อยู่นะ
ตอนนี้กูตั้งสติก่อน
อืม
ผม <laughs> กูแค่อยากมีชีวิต
ออกขวามาออกขวามันขึ้นได้ต่อว่า
ฉันนะ
ซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะเห็นปะ
ก็อยากมีชีวิตนะ
ไหนอะไหนอะไหนอะนี่นะ
เห็นไหมที่มันมีแท่งลาวาที่มันมีแท่งลาวาด้านขวาด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายอ่ะมันจะมีที่ยืนเยอะอยู่นะ
อ่าอ่าเห็นอยู่เห็นอยู่กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยเฮ้ย
เดินเดินเดินเลยเดินล้อซ้ายเลยเดินล้อซ้ายข้างหน้าเลยเนี่ยข้างหน้าเห็นไหมเห็นไหม เดินล้อนี่ไปเลย
เออ
โอ้โอ้
ทีนี้
โอ้ โอ้ เหี้ย เฮ้ยไอ้ข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะตายอ่ะ
เราหมดแล้วหมดแล้ว
ยังอยู่
เราพยายามอย่างเต็มที่
ทุกท่านก็อยากมีชีวิตเหมือนกัน
จบแล้ว
ผมว่าจบแล้วล่ะ ลาก่อน
ไม่
เห็นไหม
พอ
ตกตก